Battle นะครับ ถังขยะตั้งพื้นนะครับ กับถังขยะติดผนังนะครับ แบบไหนดีกว่ากันนะครับ อันนี้วัดจากบ้านผมเองนะ ตัวผมเองครอบครัวผมเองนะครับ ผมจะชอบนะครับ ติดผนังมากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราทำความสะอาดใช่ไหมครับ มันจะโอเคกว่าในกรณีที่เราต้องกวาดต้องฉีดน้ำนะครับ มันไม่ต้องยกหลบไง แต่ว่าแบบนี้ก็ดีนะ ก็แบบเป็นทรงมินิมอลนะครับ มันก็ดีทั้งสองแบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมใส่พิกัดไว้ให้ทั้งสองแบบนะครับ ใช้สองอันเลยนะครับ แบบเนี้ยจะเอาไว้ด้านนอกนะครับ แล้วก็แบบนี้เอาไว้ด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวหรือว่าจะเป็นห้องน้ำผมว่าสะดวกดี มันเปิดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดได้แบบนี้นะครับ ติดผนังตรงนี้ครับ มันเป็นตัวกาวตัวยึดของเขานะครับ ส่วนนี้ก็เปิดแบบมินิมอลได้นะครับ อ่ะ โอเค สรุปดีทั้งสองอย่างแล้วแต่ชอบนะครับ แต่เราชอบอันนี้